กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับพวกผมนะ CH ราชาปอน Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมนะฮะ มาทำคลิปนะครับ มาทำคลิปทุกคนนะหลังจากที่ว่า ผมเนี่ยหายไปนานหายไปหลายวันเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดู1 เดือนได้นะครับก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการ กลับมาแล้วนะครับก็ มาพร้อมกับการแข่งขันนะครับ ที่จะถึงวันอาทิตย์ นี้นะครับ ก็คือ เรามีการแข่งขันกระชับมิตรกันนะครับ มี clan ดังๆมาร่วมเยอะนะครับ ก็ เป็นซีซั่นที่ 4 นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าทุกคนยังติดตามผมอยู่หรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนยังกดหัวใจแล้วไม่ใช่นะครับหรือไม่รู้ว่ามีคนกดไลค์ให้ผมอีกอยู่หรือเปล่านะครับก็ ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ยังติดตามแล้วก็ยังรออยู่ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ก็ เราไม่เสียเวลานะครับ ก็คือ ผมนะครับก็คือมีการแข่งขันกระชับมิตรนะครับ กลับมาเป็นซีซั่นที่ 4 นะครับตอนนี้ก็คืออยากจะ หาทุกคนนะว่าใครอยากจะมาร่วมการแข่งขันมี clan ดังๆเยอะนะครับ ที่เรารู้จักแต่ว่าเรายังไม่ อยากลองใครคิดว่า ว่ะเราอยากหาประสบการณ์เราอยากจะรู้เราอยากจะลองดูอยากจะเล่นดูนะครับก็ มาได้นะครับทุกคนนะครับคือมาสมัคร clan ละ2ทีมนะครับ นะก็คือ clan ละ2ทีม นะครับ ก็คือ จะมี clan ผมนะครับ เป็นคนสร้างนะครับ clan ผมก็คือเราจะทำคลิปลง YouTube ด้วยนะครับ เพื่ออยากให้ทุกคนได้ชม อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ นะครับใครนะครับสนใจนะฟังให้ดีใครสนใจนะก็ มานะครับมาสมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ด้านล่างนะครับว่านะครับ ทักมาพี่ ว่าผมขอลงแข่งด้วยนะครับ clan ละ2ทีมนะครับ นะก็คือ8คนนะครับ คือลงการแข่งขันนะครับ เรามี 10 EP นะครับ แข่งทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา สองทุ่ม 45 นะครับ ก็คือทุกคนต้องมาครบแล้วนะ แล้วก็เราจะกด 3 ทุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ฟังรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีใครที่ว่ายังคิดถึงผมอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ว่าคิดถึงผมนะครับ แล้วก็ยังติดตามผมอยู่นะครับ แล้วก็ เราจะลงคลิป YouTube หลังจากนี้นะครับ เพราะว่าแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ว่าติดตามผมมาจาก TikTok นะครับ แต่ว่า TikTok ผมโดนแบนนะครับ ก็คือโดนแบนไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่ว่าติดตามผมจากใน TikTok ด้วยนะ แล้วก็ในเฟซอะไรเนี้ยนะครับ ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แต่ผมน่าจะไม่กลับไปเล่น TikTok แล้วแหละนะครับ แต่ว่าก็คือผมจะ กลับมาหา YouTube เลยนะครับ ก็คือ YouTube ดีกว่านะครับ ก็ยังมีทุกคนนะ แล้วก็ คือก็น่าเสียดายนะผู้ติดตามผมก็หมื่นกว่าแล้วนะแล้วก็คนกดไลค์เป็นแสนแล้วกดหัวใจให้เรานะ เราก็แอบเสียใจนิดนึงแต่ว่าโอเค เราก็ไปได้นะครับโอเคนะครับก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็ฟังให้จบคลิปนะครับแล้วก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาแล้วก็ อย่าลืมนะครับเรามีการแข่งขันแล้วก็อย่าลืมรีบมาสมัครกันนะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าเราจะเริ่มเป็นซีซั่นที่ 4 EP แรกนะครับแล้วก็อย่าลืมมากันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเหมือนว่าใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือสนใจใครไหนสนใจก็ สามารถทักมาใต้ Facebook ของพี่นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับโอเคครับก็ ใครที่ตามก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับตอนนี้ที่ตามเราอยู่ที่ตามผมอยู่นะครับอยากจะรู้นะว่ามีใครกันบ้างโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับมีการแข่งขันอยู่ด้วยนะครับ ไอ้ว่ามีใครดูไว้ดูนะครับแป๊บนึง นะครับการแข่งขันนะ นี่ช่องผมนะครับเดี๋ยวเราจะมีลงนะฮะ เราจะมีลงการแข่งขันของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามผมเยอะนะครับโอเคครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย